รางวัลที่ได้ให้ฟังหน่อยค่ะ
ก็สวัสดีนะครับ Can we be your last one สวัสดีครับพวกเรา
สวัสดีครับ Last one ครับ
last one ครับ
Last one ครับสวัสดีครับ
ก็สำหรับรางวัลวันนี้ต้องก่อนอื่นต้องขอบคุณขอบคุณจริง ๆ นะครับ ขอบคุณแฟนเพลงเลย เพราะว่าเป็นแรงโหวตหนัก ๆ เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโหวตหรือว่าที่คอยเข้ามาฟังหรือว่าสตรีมมิ่งนะครับ ที่ทำให้เราได้เพลง Best Music Male Group of the Year นะครับก็คือดีใจมาก
ครับผม
ๆ ใช่ไหม
ครับผมจริงๆดีใจตั้งแต่ได้เข้ามาเป็นเรียกว่าได้มีชื่อเข้าชิงรางวัลนี้แล้ว
มีชื่อใช่
ใช่ครับ
กันครับก็คือดีใจมากๆ แล้วก็เหมือนกับเราก็เห็นทุกความพยายามทุกการ support ทุกแรงกำลังใจจากทุกๆคนมาตลอดเหมือนกันวันนี้ จนวันที่เราแบบประกาศชื่อไม่ตอบเลยนะ last one ขึ้นมาจริง ๆ แล้วเราก็ขึ้นไปหยิบถ้วยรางวัลมันเป็นแบบ moment ดีมากๆสำหรับชีวิตของพวกเราทั้งห้าคนเลยฮะ
ครับ
ครับ
เป็นไง
ก็ขอบคุณทุกคนที่ทำให้วันนี้หลาย ๆ คนได้รู้จัก last one ขอบคุณทุกคนที่อ่าทำให้ในวันนี้มีหลายคนรู้จักเพลงของ
ครับ
last one พวกเราก็ยังคงเป็น last one ต่อไป
ครับ
ขอบคุณทุกคนที่อ่าให้ทำให้พวกผมได้มีกำลังใจในการทำงานมากขึ้นนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับที่ได้รางวัลนี้มาก็ขอบคุณมากๆครับ
ครับก็สำหรับรางวัลนี้นะครับเป็นรางวัลที่มีค่าแล้วก็มีความหมายแบบมาก ๆ กับพวกเรา last one มาก ๆ เลยก็หนึ่งปีที่ผ่านมาที่พวกเราตั้งใจทำงานแบบมากๆแบบแล้วก็มีผลงานที่ทุกคนชื่นชอบ แล้วทุกคนรู้สึกว่าแบบตั้งใจโหวตให้พวกเราจนมาได้รางวัลตรงนี้รู้สึกดีใจมากๆเลยครับขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
รู้สึกว่าแบบว่ามันเกินความคาดหมายของเราเยอะไหมเพราะว่าแค่ปีเดียวเอง
ค่อนข้างเกินความคาดหมายครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเราเราทำเพลงขึ้นมาเหมือนที่บอกไปว่าตั้งแต่แรกเลยว่าเราแค่ได้ได้ร้องเพลงได้ทำผลงานออกมาเราเรามีคนฟังเราก็คือแฟนคลับเราก็ดีใจมากๆแล้วไงครับไม่ไม่คิดเลยว่าแบบเพลงเรามันจะต้องดังฮิตติดชาร์ตแล้วก็จนได้รางวัลไงครับต้องยังไงก็ยังจะต้องขอขอบคุณแบบขอบคุณจริง
อืม
ๆ ครับ
ขอบคุณจากใจเลยครับ
ต้องถามความรู้สึกตอนที่แบบว่าเฮ้ยเขาประกาศชื่อเราเนี่ยตอนนั้นเป็นยังไงกันบ้างใจฟูกันแค่ไหน
โห
โอ้โหเพราะ
จับ
นั่งจับมือ
ว่า
นั่ง
นั่งจับมือ
เพราะว่า
จับมือกันอยู่ทั้งห้า
กันอยู่ จะ
เพราะว่าตอน
คน
ได้ไหมวะ
ตอนตอนแรกนี่ถือว่าแบบถือว่าโหดเหมือนกันนะ
โหด
อ๋อ
แต่
มาก
โหดมาก
จากรายชื่อแล้วแบบตัวเต็งทั้งนั้น
แต่ละวงที่เข้าร่วม
ใช่เพราะว่า
เลย
ใช่ครับ
แบบ Proxy น้องก็แบบฮอตมากๆ แล้วก็เก่งกันมากๆ
ใช่ครับ
คือทุกคนเก่งมากเลยไม่ว่าจะเป็น
ทุกทุกวงเลย
Atlas p e r s e แล้วครับแล้วก็
ครับผม
น้องๆแบบเก่งจริงๆ
ใช่ครับ
Trinity พี่ๆครับ
จริงๆก็คือพี่เชื่อเลยว่าฝีมือเราเนี่ยเป็นที่ประจักษ์อยู่แล้วแต่ว่ามีไปบนไปมูมาขออะไรสำหรับงานนี้หรือเปล่
ครับ
อ๋อก็ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมูครับ
า
ส่วนใหญ่ก็ไปทำบุญด้วยกันอะไรอย่างเงี้
ไหว้พระสวด
ใช่
ยครับ
มนต์ก่อนนอนนะครับ
จริงๆต้องบอกว่า รางวัลนี้คงต้องขอบคุณแม่ๆ แล้วก็คงได้งมงมงมออนแม่
ใช่ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
แฟนคลับ
เราก็
ขอบคุณครับ
<laughs>
เห็นถึงความพยายามของแบบแม่แม่แม่ที่แบบคือตั้งใจคือผมสั่นมากเลยตอนนี้คือผมขนลุกมากๆเลยคือจริง
ระวังช่วยหล่นไม่มีอะไร
สั่นได้แต่อย่าล่วงนะรถ
ๆไม่ร่วงไม่ร่วงไม่ร่วงกำไว้แน่นเลยเนี่ย
ครับ
ก็ขอบคุณทุกคนจริงๆจากใจไม่รู้จะพูดคำไหนจริงๆอ่ะแบบทุกคนน่ารักมากๆเลยขอบคุณมาก
เอ
คือมันตื่นเต้นอ่ะ
อ่ะแล้วในในส่วนในส่วนของตัวรางวัลเนี้ยค่ะ
ครับ
เดี๋ยวจะต้องมีแบบไปอยู่แต่ละบ้านแต่ละบ้านก่อนหรือเปล่า
ก็
อ๋อเดี๋ยวหั่นหั่นผ่าครึ่ง
ก็น่าจะเจิม
เอา
ใช่ครับ
เอาไปเจิมก่อน
เหมือนเอาเป็นว่าปีปีละคนไหม
แบ่งส่วน
อืม
เป็นการแบบเป็น
<laughs> วนไปเรื่อย
เขาเรียกจุดๆเลย
ปีปีละคนเลยเหรอ่ะพี่ผมน้องเล็กสุดก็แสดงว่าผมนี่คนสุดท้ายเลย
ท้ายสุด
อ่าท้ายสุด
เมินพี่อาจจะอยู่นานก็ได้เออพี่จะอยู่จนกว่ามันจะหายไปเลยแหละ
เออ เออเออเออ
ๆอ่าเดี๋ยวเราอาจจะแบบว่าจริงๆผลผลงานรางวัลชิ้นเนี้ยมัน
ครับ
ครับ
ได้มาจาก One Music ด้วย
ใช
ครับ
ที่หลักๆ
ใช่
่
เลยก็คือเป็นคนที่แบบคอยทำเพลงแล้วก็ support ความเป็นเราออกมาทั้งหมด
อืม
ครับ
ครับ
ด้วยครับผมก็อาจจะเอารางวัลนี้ไปให้เขาชื่นชมด้วยใช่ช่วยกัน
ใช่ครับ
ใช่ครับ
แบ่งปันแบ่งปันความ
คือ
ครับ
สุขกัน
เพราะว่ายังไงก็มีชื่อเรา last one อยู่ในนั้นอยู่แล้ว
ใช่แค่
ใช
ครับผม
แค่วันนี้มันเป็นภาพพวกเราก็จำมันเป็นอีกหนึ่ง
่
moment แล้วกันที่มีความสุขแล้วครับ
อืมใช่ เพราะว่าเรามาอยู่ตรงนี้ได้ไม่ใช่มีแค่พวกเรา
ครับผม
last one แต่จริงยังมีแบบทีมงานเบื้องหลังแล้วก็ทีมงานเพลงทุกคนแบบทุกสิ่งทุกอย่างที่แบบทำให้แบบได้รางวัลนี้มาด้วย
ครับ
ใช่ฮะ
กัน
โอเคค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
พี่ๆขอบคุณนะครับ